ศิลาจารึกหลักที่ 1 หรือจารึกพ่อขุนรามคำแหง ถูกค้นพบเมื่อปีพุทธศักราช 2376 หรือตรงกับรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 โดยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 เมื่อครั้งยังทรงผนวชเป็นพระภิกษุ ได้เสด็จจาริกธุดงค์ไปทางหัวเมืองแถบเหนือของประเทศไทย เมื่อถึงเมืองเก่าสุโขทัย ทรงพบศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหง ที่บริเวณเนินปราสาทเมืองเก่าสุโขทัย ทอดพระเนตรเห็นเป็นโบราณวัตถุที่สำคัญ จึงโปรดให้นำลงมาที่กรุงเทพมหานคร ลักษณะอักษรที่ใช้ ใช้ตัวอักษรที่เรียกว่า ลายสื่อไทย ประดิษฐ์ขึ้นโดยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช เมื่อปีพุทธศักราช 1826 ศิลาจารึกหลักหนึ่ง บันทึกเรื่องราวต่างๆในรูปแบบของร้อยแก้ว มีการเรียบเรียงเนื้อหาอย่างเป็นธรรมชาติ เข้าใจง่าย เน้นใช้คำพยางค์เดียว ประโยคความเดียว ไม่ซับซ้อน นอกจากนี้ยังมีการใช้คำคล้องจอง และคำซ้ำ เพื่อให้เกิดจังหวะในการอ่าน โดยด้านที่ 1 บรรทัดที่ 1 ถึง 18 เฉพาะที่เล่าประวัติของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช โดยแบ่งวรรคตอนใหม่ตามทัศนะของนักวิชาการ ความว่า พ่อกูชื่อศรีอินทราทิต แม่กูชื่อนางเสือง พี่กูชื่อบานเมือง ตูพี่น้องท้องเดียว 5 คน ผู้ชาย 3 ผู้หญิงสอง พี่เผื่อผู้อ้ายตายจากเผื่อเตรียมแต่ยังเล็ก เมื่อกูขึ้นใหญ่ได้ 19 เข้า ขุนสามชนเจ้าเมืองฉอดมาท่อเมืองตาก พ่อกูไปรบขุนสามชน หัวซ้ายขุนสามชนขับมา หัวขวาขุนสามชนเกลื่อนเข้า ไพร่ฟ้าหน้าใส พ่อกูหนียะย่ายพายจะแจ้น กูบอหนี กูขี่ช้างเบกพล กูขับเข้าก่อนพ่อกู กูต่อช้างด้วยขุนสามชน ตนกูพุ่งช้างขุนสามชน ตัวชื่อมาดเมืองแพ้ ขุนสามชนพ่ายหนี พ่อกูจึงขึ้นชื่อกู ชื่อพระรามคำแหง เพื่อกูพุ่งช้างขุนสามชน เมื่อชั่วพ่อกู กูบำเรอแก่พ่อกู กูบำเรอแก่แม่กู กูได้ตัวเนื้อตัวปลา กูเอามาแก่พ่อกู กูได้หมากส้มหมากหวานอันใด กินอร่อยกินดี กูเอามาแก่พ่อกู กูไปตีหนังวังช้างได้ กูเอามาแก่พ่อกู กูไปท่อบ้านท่อเมืองได้ช้างได้งวง ได้ปัวได้นาง ได้เงินได้ทอง กูเอามาเวนแก่พ่อกู พ่อกูตายยังพี่กู กูพร่ำบำเรอแก่พี่กู ดั่งบำเรอแก่พ่อกู พี่กูตาย จึงได้เมืองแก่กูทั้งกลม สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟัง และพบกันใหม่ในครั้งหน้า ขอบคุณค่ะ